สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DemonKinGz นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการแตกไฟล์นะครับด้วย Windows แล้วก็ด้วยโปรแกรม 7 zip นะครับ แล้วก็สอนวิธีการอัดไฟล์เป็น 7 zip อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะครอบคลุมกว่าเนาะการที่ใช้เราใช้ WinRAR หรือ WinR เนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่ต้องซื้อใช่ไหมครับ แล้วบางทีเราก็ต้องไปแคกมัน เราอาจจะเสี่ยงไวรัสก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราสู้ใช้โปรแกรมฟรีดีกว่าคือ 7 zip นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เราจะมีการแตกไฟล์ของ Windows นะครับ ก็คือ Windows เนี่ยจะเห็นแค่เป็นไฟล์ zip นะครับ ส่วนไฟล์ RAR หรือ WinRAR เนี่ย มันไม่สามารถที่จะแตกไฟล์ได้นะครับเนี่ย อันนี้คือฟีเจอร์ของ Win10 นะครับ พอเรากดปุ๊บเราก็สามารถแตกไฟล์ได้ อันนี้คือแตกไฟล์ไปที่ไหน ถ้าเราติ๊กตรงนี้ ถ้ามันแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับ เปิดโฟลเดอร์ของตัวแตกไฟล์ครับ ขึ้นมาอันนี้ผมยกตัวอย่าง เนี่ยฮะ มันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์เนาะ แล้วก็เป็นไฟล์ โฟลเดอร์ของไฟล์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กมันก็จะไม่ขึ้นตัวนี้เนาะ อันนี้คือเบื้องต้นเป็นการแตกไฟล์ของ Windows ด้วย นามสกุล zip นะครับ แล้วทีนี้เราจะแตกไฟล์ WinRAR หรือตัว RAR เนี่ยยังไงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ RAR เนี่ย นะฮะ ผมจะมีโปรแกรมฟรีก็คือ 7 zip นะครับ สามารถ ดาวน์โหลด ได้เลยนะครับ ผมก็เข้า Google พิมพ์คำว่า 7 zip นะครับ แล้วก็เข้าเว็บ www.7zip.org เมื่อกดเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆนะครับผม ปัจจุบันเนี่ย 7 zip เนี่ยจะใช้เวอร์ชัน19.00 นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนาะ 2019 เดือน 2 วันที่ 21 นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาออกเวอร์ชัน20 มาแล้ว แต่ยังเป็นตัวทดลองนะครับ ในเดือนที่ 2 นะครับ วันที่ 6 เนาะ แต่ถ้าเราจะใช้งานเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นตัวเต็มดีกว่านะครับ แล้วเราค่อยมาอัปเดตทีหลังก็ได้ ซึ่งมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก นะครับ นามสกุลไฟล์ที่ รองรับนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสามารถอัดไฟล์ได้แล้วก็แตกไฟล์ได้ ส่วนอันนี้แตกไฟล์ได้อย่างเดียวนะครับนามสกุลพวกนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะครอบคลุมเนาะ ถ้าใครอาจจะ advance กว่านี้อาจจะเป็น WinRAR มั้ง ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยาก crack ไม่อยากอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ผมว่า 7 zip เนี่ยค่อนข้างดี แล้วเราก็โหลดเป็นเวอร์ชัน64 บิตแล้วกันเนาะ ตาม Windows ที่เราใช้งาน ซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็น 64 หมดแล้วนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับผม ไฟล์เนี่ยเล็กมากนะครับ เป็น .exe ก็คือเป็นตัว setup นะ แล้วก็กด โหลดตามปกตินะครับ เมื่อได้ตัวไฟล์แล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ กดเปิดขึ้นมา เมื่อได้ตัวไฟล์แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเนาะ ก็มีคำว่า install เรียบร้อยครับ ง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเลย นะครับ แล้วกด close ไป คราวนี้ เราก็จะสามารถ แตกไฟล์ WinRAR ได้แล้วนะครับ นี่ด้วยใช้ 7 zip แตกไฟล์ได้เลย แยกไฟล์ไว้ที่นี่ อันนี้คือมันมีไฟล์ซ้ำใช่ไหมครับ จริงๆกดใช่ก็ได้แล้วแหละ แต่เราจะลบแล้วก็ test ให้ดู ก่อนหน้านี้ไม่สามารถแตกไฟล์มันได้ เพราะว่าเราไม่มีตัวโปรแกรมแตกไฟล์ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็สามารถแตกไฟล์ได้แล้วนะ อันนี้คือแตกไฟล์แบบว่าถ้าเขามีโฟลเดอร์อยู่ข้างในใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็คือแตกไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเขาเนี่ยไม่ได้ทำโฟลเดอร์มาให้ เราอาจจะต้องแตกไฟล์เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ ให้อีกทีนึงนะครับ ไม่งั้นไฟล์มันจะเยอะ สมมุติว่าโอ้โหมี 200-300 ไฟล์ แล้วแบบเขาไม่ทำโฟลเดอร์ให้อะเรียบร้อยเลย เต็มหน้าจอนะครับ <laughs> จริงๆมันก็แค่แก้แค่ลากเฉยๆแล้วก็ลบหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่บางทีเราไปแตกไฟล์ที่อื่นอ่ะ แล้วมันมีรวมไฟล์แบบอะไรมั่งก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับ คือถ้าเอาความปลอดภัยก็คือแตกไฟล์เป็นแบบสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโอเคส่วน 7 zip เนี่ย สามารถแตกไฟล์ด้วย Windows ได้อยู่แล้วนะครับ หรือใช้ตัวนี้ก็ได้ นะฮะ ส่วนเวลาที่เราต้องการอัดไฟล์นะครับ เรียกว่าใช้ว่าอัดไฟล์แล้วกัน บีบไฟล์อ่ะ บีบไฟล์ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ คือลากก่อนนะครับ หรือว่ากด Shift ก็ได้นะครับ จากตัวแรกไปตัวสุดท้ายเนาะ แล้วก็คลิกขวากด 7 zip นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าเป็น อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งชื่อมันเนาะ จริงๆเราสามารถ เพิ่มแบบนี้แล้วก็ตั้งชื่อมันได้ แต่คือเอาความสะดวกเนี่ย เอาตัวนี้เลยนะครับ เป็นไฟล์ .zip นะครับผม แล้วเราก็กด F2 หรือว่า rename มันได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็น อะไรประมาณนี้แล้วแต่นะครับผม นี่คือการ บีบไฟล์หรืออัดไฟล์นะครับ รวมมาเป็นไฟล์เดียวกัน ก็มีประมาณนี้ครับผม เนาะเป็นความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมละกันเนาะ ก็ถ้าใครใช้ WinRAR ก็ใช้ต่อได้ครับไม่เป็นไร อันนี้ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการโปรแกรมฟรีใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยง crack ไวรัสอะไรเงี้ย ก็ใช้ 7 zip ก็น่าจะโอเค แต่มีประมาณนี้ครับผม อยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง ถ้ามันน่าสนใจ ถ้ามัน สามารถทำได้นะครับ ผมจะเอามาทำให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe Like share DemonKinGz Channel ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook DemonKinGz Channel กด Like แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม YouTube DemonKinGz Channel นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก DemonKinGz Channel ทั้งการโพสต์ในเฟซแล้วก็อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ